ว้าย แล้วครับตัวเล็กนะครับไม่รู้ว่าคายหรือเปล่าเพราะปลามันตัวเล็กมาก เหมือนจะคายนะ เอาไม่คายครับ เข้ามิดเลย เป็นปลาช่อนเล็กนะครับกัดแล้วก็นอนเลย ปลาช่อนนานะครับนะครับใช้กบยางนะครับ เข้าเต็มเต็มปากเลยตัวไม่ใหญ่ก็กัดเต็มปากเลยนะครับมีขานะครับ กบยางมีขา อ่า ตอนนี้นะครับน้ำกำลังมานะครับท้องนาเนี่ยน้ำกำลังท่วมท้องนาเนี่ยตามท้องนาแบบนี้ครับ อ่าปลาช่อนเล็กๆเนี่ยก็เยอะอยู่ครับ กบยางนะครับเหมาะเลย
โอ้โหสุดซอย
โอเคครับ
นี้เขาเรียกสุดซอย
สุดยอดครับ สุดซอยครับตัวนี้